สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์เงียบหน่อย
เออเนาะวันอาทิตย์
<laughs> โอลิเวอร์ไปขายของตลาดเพิ่งกลับมากัน เลย จะเก็บผลไม้แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ให้ดูหน่อยหนึ่งเนาะ วันนี้เหมือนฝนจะตกมาว่านเหมือนกันแต่ก็ไม่มี แรงใหญ่แล้ว ยังไม่สุกเลย
เออเนาะไม่สุด
คนเลียนแบบ พามาดูอะไรไกลๆนี่ความเปลี่ยนแปลง เห็นไหมซูชินี่อุ้ย อุ้ยซูชินี่มีลูกแล้วเนาะ <laughs> มันหนาไปเนาะ ต้อง จะถอนทิ้งไหมนี่ พอถึงเป็นลูกเราก็ไม่อยู่บ้านกินมันนะนี่ ลูกปิดเทอม โอ้ ยังงามพี่น้องไงขนาดไม่มี ไม่มีฝนนะนี่เนาะ มันได้ปุ๋ยมัน <laughs> ดอกลิลลี่บานแล้ว สวยเนาะ ข้างในเหลืองเกสรสีส้ม ข้างนอกขาว ตอนแรกคิดว่าจะดอกหน่อยเนาะ ดอกใหญ่ฉันรดน้ำมันไปทุกวันเพราะว่า สงสารมันเนาะมันเหี่ยว มีกลิ่นด้วย แต่ว่าเป็นภูมิแพ้ เข้าไก่มันก็ได้กิน <laughs> จะไปเก็บจะไปเก็บผลไม้กันให้ลูกมาช่วยเพราะว่า จะถ่าย รูปด้วยเนาะถ่ายไว้เพราะว่าเดี๋ยวเก็บเร็วไม่ได้ถ่ายฉันไม่ได้ถ่ายรูปตอนสุกไว้เลย อันนี้ก็จะเป็นดอกละ ดอกสีม่วง มีลายอยู่ เออปีนี้มีลายก้าน แตงกวาเราเก็บไปกี่ลูกแล้วหึ สี่แล้วเนาะ เก็บไปสี่ลูกแล้วลูกเท่าแขนโอลิ มันได้กินบ่อยแหละๆที่นี่เพราะว่ามันก็สวยแล้วเนาะ โอ้ยโอ้ยอย่าขังมามาอย่าขังมามาลูก
ทำไม
ไอ้นี่ก็ตัดยอดได้แล้วนะคะนี่ แต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบทำกันชอบให้ให้ให้ลุงทำเนาะ <laughs> โอ้ยมันร้อนหลาย
ค่อยรอดไปเถอะ
รู้ว่ามันก็เน่าได้ลูกลูกชอบกินน่ะ จะสุกแล้ว เอาลูกเก่ง <laughs> สงสัยเราจะไม่ได้ถ่ายรูปตอนซุกดอกนี่เราไปเที่ยวกัน เนาะ อากาศร้อนมากแล้วมันก็เหี่ยวดิกลางวันหน่อยกลางวันนี่ กลางวันนี่ยอดเขียว เห็นไหมไม่ตาย รอดมาได้หนูมัน หนูมัน มันมากินนี่หนูมันทำลากตายเนาะ ไอ้นี่ ผักชีผักชีเป็นเม็ดแล้ว <laughs> เอาไว้เอาไว้ทำแนวไปทำแนวปีหน้าเนาะ เดี๋ยวเราไปเก็บลูก ผลไม้ตรงนู้นกันกูดกูสเบอร์รี่นะเอากูสเบอร์รี่เก็บได้ยังเราไปดูกันเนาะ โอริกาโน่พึ่งมีตัวใหญ่ โอ้ย สามสี่ตัว มีสี่ตัว มีตัวหน่อย <laughs> เราจะขุดมันทิ้งแต่ก็ เสียดายแบบว่าเอาไว้แล้วผึ้งมันหลายน่ะเนาะ ไว้ให้ผึ้งมันมาเกาะ
แม่เรากรรไกรมาตัด
ตัดไม่ได้ค่ะ โอ้ย
พยาธิ
ยังสวยเลยค่ะกุหลาบ นู่นยังหลายดอกดกเลย ตอนแรกว่าจะไม่ดกเนาะ
แม่พยาธิ พยาธิ
ยังดกดกนะ พยาธิอะไร เขาไม่เรียกพยาธิดอกลูกเอาลูกเรียกพิษ <laughs> เขาเรียกเขาเรียกร้อยแต่เรียกเออ เพียลูก
อย่างนั้นก็เพี้ย
เออเพียภาษาโคราชเรียกเพียลูกลูกเรียกพยาธิ เห็นไหมซุกแล้วกูสเบอร์รี่
อร่อยด้วย
อร่อยด้วยลองชิมสิคะลูกหนึ่ง
ชิมเร็วไม่เกี่ยว
ยาซุกแล้วนี่ ไม่เอาลูกไม่อยากเก็บว่าเดี๋ยวมันเน่านี่เอาลูกใหญ่ๆเอาสูงๆเลยค่ะ เอาลูกซุกๆนั่นดิบอยู่เลยนู่นน่ะแม่สี ซุกขนาดไหนอ่ะ เขียวอยู่เลย
ว่าเขียวไปเถอะ
ตัดผมตัดผมใหม่ มาม่าไม่ชอบตัดก็นี่ดอกขี้ขานทำนัด <laughs> เออซุกแล้วยังนุ่มเลย เราบอกรสชาติเลยครับเป็นแบบไหน หวานหรือเปรี้ยว
รสชาติอร่อย
รสชาติอร่อยอย่าเหยียบนะคะ แตงแตงกวาแตงกวาป๊าป๊าไปเก็บโอ้ลุงมาเก็บไปแล้วสองลูก ยังมีลูกอีก สวนหน่อยก็ยังกินเลยเนาะ ดกนะน่ะ นี่ที่เราจะมาเก็บต้นนี้ ชื่ออะไรเริ่มชื่อมันนี่แหละ เคอเรนนะ เคอเรน
มา เก็บหมดเลยได้หมดเก็บหมดได้เหรอ
ต้นนี้ก็สุกแล้วจะลูกหน่อยเนาะ เอ้ยร่วงจนจะหมดแล้ว ใกล้ๆกันก็มีดอกไม้หอม หอมหอมนะนี่ จับหน่อยค่ะจะจะ
โอ้ย
โอเคโอเค ชิมหน่อยค่ะ ชิมก่อนว่าหวานหรือเปล่าถ้างั้นจะได้ไม่เก็บลูกจะได้หยุดเฮ้ยชิมก่อน เอาไปกัดเป็นพวงไปเลยเจาะหลุด <laughs> เอาใส่ปากเป็นเอาใส่ปากเป็นพวงแล้วลุบลุบลงทีเดียวเลยลุบเออคำใหญ่ๆว่าเฮ้ยจะได้
อร่อย
เอาไกลๆหน่อยจะได้เห็นชัดๆ
อืม อร่อย
โอ้นี่ลูกยังใหญ่เดียว นั่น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 โอ้โห เอาเอาเอาเข้าปากชิมหมดเลยได้ไหมคะโอ้โห เป่าก่อน
อืมอร่อย
อร่อย ลาเวนเดอร์ตรงนี้ยังไม่บานเลย วิธีถ่ายให้ดูตรงนู้นบานจนจะแห้งหมดแล้ว โอ้ยจะตกก็ไม่ตกฝนมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละเนาะสองสามวันแล้วเนาะ โอ้ย หอมมันยังแห้งเลยเนาะ ไม่ได้น้ำ โอ้ยแครอทก็ น่าสงสาร <laughs> ดินแห้งแห้งดูเห็นดินก็รู้เนาะ อันนี้ เอ บีทรูทฉันก็สงสัยต้องถอนหนาไป เนาะ เหนื่อยบ้านที่ว่า อยู่ในเมืองเนาะ มีแมว ไอ้นี่โอลี่ไอ้ ถั่วลันเตาโอลี่ก็ ยังไม่ใหญ่เลยเป็นดอกแล้วนู่นมันกระเด่งมันไม่มีฝนเรียกกระเด่งภาษาโคราชเรียกมันกระเด่ง <laughs> มันมันไม่ฝนฝนมันไม่ตกเลยนะเนาะ โอ้ยโอ้โอ้เห็นอะไรเดี๋ยวพาไปดูแอบดูของเขา <laughs> ไม่ได้เก็บแล้ว เนาะเป็นของคนอื่นแล้ว เอ๊ะขโมยของเขาน่ะมันเข้ามาในบ้านเจ้าของน่ะ ไม่ขโมยได้ยังไงล่ะคะ <laughs> นี่ทำวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน โอเลียขโมย ราสเบอร์รี่ เอาพ่อมาเก็บของเรา นี่ ตรงไหนตรงไหนมาม่าสบายเลยมีคนเก็บให้ จะพาไป ตัดกุหลาบหน้าบ้านเพราะมันหักเร็ว มันมันรกมากมันเลยหัก เราต้องล้างก่อนนะของอะไรกับบ้านเรานี่เนาะ เพราะว่า ไอ เรามีแมวเราไม่แน่ใจนะเนาะ แมวบ้านคนอื่นนั่นเนี่ยไม่ใช่บ้านเราดอกแต่ว่า มันมาบ้านเราทุกวันมันเป็นมันเหมือนแมวเราแล้ว <laughs> เราต้องเก็บไอ้นั่นด้วยหรือเปล่าไอ้กูสเบอร์รี่ด้วยหรือเปล่าคะ
ก็
เดี๋ยวไปดูก่อนนะ
ทำไม มามา
เดี๋ยว
มาดูตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
มาดูพยาธิ
พยาธิอีเกะ เขาเรียกเพียลูกภาษาโคราช
เพียอย่างนั้น
เออเดี๋ยวก็ถ่ายตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนจะจะยุดละลูกป๊าด
มา
สวยเนาะสีมันเนาะ แต่มันยังไม่สุกดีดอกเนี่ยมันยังเขียวอยู่เลยฝั่งหนึ่งอะ เห็นไหมยังมีเขียวอยู่ ต้นนี้เห็นแล้วรู้แล้วว่าดกแล้วเนาะ ต้องไปถ่ายใต้ต้นมันถึงจะเห็นน่ะ นะ ถ้าเราถ่ายข้างบนไม่เห็นใบใบมันใบมันบังเนาะ ใบมันบัง พอก่อนเนาะช่วยลูกเก็บผลไม้ก่อน
แมง
โอ้โหเพีย เพียกิน เพียกินไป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 พังใบพุหมด <laughs> ใบพุ ใบมันกูดหรือเขาเรียกใบกูดไปชนิดโอลี เนาะ มันกูดหมด กูดหมด โอเคพอแค่นี้เนาะบ๊ายบาย Tschüss Tschüss Olli.
Tschüss.